อยู่กับนางสาววันดีคำ
คำเลือง
คำเลืองนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือไม้นะครับ ในวันที่เรามีการจัดพิธีจับปอบขับไล่ปอบที่บ้านดงช้างนะครับอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา เจาะลึกนะครับ ในคำถามที่หลายคนคงสงสัยว่า มันจริงหรือเปล่าเมคหรือเปล่านะครับ เป็นการสร้างกระแสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาถามจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า วันนั้นเนี่ยผมก็เห็นเขาใส่ชุดนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนโรงเรียนปทุมรัฐของเรานี่เองนะครับ แล้วก็ ใส่ชุดนักเรียนปกตินะครับ แล้วก็เดินเข้ามาปกติ ไม่ได้เดินเข้ามาเพื่อเมคอะไรนะครับ ผมก็สังเกตอยู่นะครับอ่ะมาถามเลยดีกว่า วันนั้นหลังจากเลิกเรียนประมาณบ่ายสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอยู่บ้านดงช้างหรือเปล่า
อยู่บ้านดงช้าง
อยู่บ้านดงช้างหมู่
หมู่สอง
อ๋อหมู่สองหมู่ที่มีปอบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วบ้านอยู่ห่างจากบ้านที่ตรงขับไล่ปอบในไกลป่ะ
ไม่ไกลค่ะประมาณหกเจ็ดหลัง
หกเจ็ดหลังจากตรงนั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกไงอยู่ดีเดินเข้าไปเลยเหรอหลังจากจับไม้สิบยี่สิบกว่าคนเนี่ยแล้วมันไม่เข้าอ่ะเรารู้สึกไงอยู่ดีเดินเข้าไปเลย
ก็ หนูก็รู้สึกว่าหนูเหมือนจะมีเส้นบอกว่า เออ
เดินเข้าไปเลยใช่ไหม บอกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมา จูงใจให้เราเข้าไป
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราเดินเข้าไปเลย
ก็ ป้าก็บอกว่าให้เขาเข้าไปลองดูก่อน
อ๋อป้าคุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าก็ป้าที่อยู่ข้างๆหนูนะคะ
อ๋อป้าอยู่ข้างไม่รู้จักกันเหรอ
ค่ะไม่รู้จัก
อ๋อ ก็บอกให้เข้าไปเราก็เดินเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะก็เข้าไปลองดูค่ะ
แล้วพอนั่งปุ๊บจับไม้ความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
ก็หนูเป็นคนขี้กลัวด้วย
อ่าเป็นคนที่กลัว
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นรู้ไหมว่าตอนครูเนี่ยจับภาพเราเรามีอาการที่แปลกๆพอจับไม้ปุ๊บ ระบบการหายใจแล้วระบบกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเรานี่แบบเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยค่ะเป็นคนละคนเลย
แล้ว อ่าได้ได้ดูในวิดีโอที่ครูถ่ายยังครับ
ยังค่ะแต่ว่า น้าน้าหนูอะค่ะ
อ่า
เขาเขาจุดประทัดนะคะหนูก็เลยตกใจ
อ่า
แล้วก็ มืออ่อนไปเลย
มืออ่อนแล้วถามคำถามที่อยากจะถามจริงคือ ได้แกว่งไหม
เปล่าเลยค่ะตอนนั้นยังจับไม่ยังจับไม่สนิทเลยค่ะ
คือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้จับแน่นใช่ไหม
แบบว่า ทำอันนี้ ไม่ค่ะไม่ได้จับแน่นเลย
จะบอกว่าไม้มันไปเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้แกว่ง
ไม่ได้แกว่งเลย
นี่คือคำถามที่หลายคนคงอยากรู้ว่า
เพราะว่าจับต่ำมาก
บิดอ่าจับอ่าใช่จับมือซ้ายจับต่ำมากนะครับ
เพราะเป็นข้างที่หนูถนัดด้วยถ้าเราจะแกว่งมันก็
แล้วคือ ใช่ ใช่
คงยากค่ะเพราะว่ามันไม่ถนัด
นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัยว่าแกล้งหรือเปล่าเพราะบางคนบอกว่า ลงทุนอุตส่าห์ไปใส่กางเกงขายาวมาเลยอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้ว
วันนั้นเรียนพละพอดีค่ะไม่ได้ใส่
เรียนพละใช่ไหมครับแล้วอ่ะหลังจากจับปุ๊บ มันมีเหตุการณ์ที่สอดคล้องคือว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับล้มลงแล้วชักชักชัก เราสังเกตเห็นเปล่า
อืมอันนั้นพี่คนนั้นหนูไม่รู้จักเขาอะค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าชาวบ้าน ชาวบ้านและป้าของหนูก็บอกว่าเป็น เป็นอะไรอะ เป็นอะไร เป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ว่า ชนชนพี่เขาก่อนแล้วก็มาเข้าน้องน้องที่
อ๋อบอกว่าสิ่งที่จะมาเข้าเราเนี่ยวิ่งชนผู้หญิงคนนั้นก่อนแล้วค่อยมาเข้าไม้ที่เรา
จับ ค่ะ ค่ะวิ่งชนก่อนแล้วก็มาเข้ามาเข้ามาเข้าผู้หญิงที่จับกับหนู แล้วก็มาเข้าหนู
อ๋อ
แล้วก็ค่อยค่อยไปเข้าไม้
แล้ว หลังจากจับเนี่ยมีอะไรบางเรายืนเราลุกขึ้นเองหรือว่ายังไงครับ
มีคนเหมือนกับมีคนมาพาไปเลยค่ะ
มีคนพาไปเลยเรารู้สึกไหมว่าเราไม่ลืมตา
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
เราไม่ได้ลืมตาเลยในกล้องอ่า
ไม่ลืมเลย กลัว
กลัวเรา บอกว่าไม้ไม่ได้แกว่งเองแล้วก็ตอนยืนขึ้นก็ไม่ได้ยืนเอง
ค่ะ ไม่ได้ยืนเองค่ะ
แล้วตอนเดินไปล่ะครับ ตอนวิ่งเนี่ยตอน
ก็รู้สึกค่ะ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าได้วิ่งเหนื่อยด้วย
อ่า เหนื่อยแล้วทำไมไม่หยุดอ่ะ
แต่ว่าจะหยุดหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
ค่ะ เพราะว่า เข้าทรงแล้ว
อ่ะแล้วครูถามตอนวิ่งเข้าป่ามะนาวอ่ะ รู้สึก
อันนี้หนูยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูไปไหนบ้าง
เหรอ
ค่ะ
ตอนวิ่งเข้าป่ามะนาวมันจะมีโอ่งแดงสูงๆอยู่โอ่งหนึ่งเราวิ่งเข้าป่ามะนาวครูอยากได้ภาพครูกระโดดข้ามโอ่งแดงซึ่งมันสูงมากเท่าคอเนี่ยครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดดได้ไงนะครับ
ค่ะ
ชั่วโมงนั้น ป่ามะนาวก็ไม่ไม่รู้สึกใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่มีบาดแผลเลย
ไม่มีบาดแผลเลยแต่รู้สึกว่าเหนื่อยแต่หยุดไม่ได้
รู้สึกว่าเหนื่อยแต่หยุดไม่ได้เลย
แล้ว ตอนสุดท้ายที่วิ่งไปปุ๊บเข้าไปในป่ากล้วยนี่วิ่งชนป่ากล้วย สนั่นหวั่นไหวเลยรู้สึกไหมว่าตัวเองชนอะไร
ไม่เลยค่ะ
เหนื่อยอย่างเดียวหอบอย่างเดียวจับอย่างเดียว
จับอย่างเดียวเลย ค่ะ
แล้วพอไม้หลุดออกจากมือเราก็ล้มลงเลย
ค่ะ
แล้วเรารู้สติไหมครับตอนล้มลง
ตอนล้มลงไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าไปอยู่โรงพยาบาลด้วย
ไปฟื้นอีกทีตอนตอนสุดท้ายคือไปอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็กลับมา
ค่ะ ก็กลับมา
แล้วมีคนถามเราก็บอกเขาไปว่าอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็บอกไปตามที่หนูเจอเหตุการณ์เลยค่ะ
คำถามอีกคำถามหนึ่งครับ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่า
ไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่า
อ่า
เป็นไงก็ไม่รู้ หนูบอกตัวเองไม่ถูกด้วย
ครับ อ่ะอีกคำถามหนึ่งครับ เชื่อหรือ